สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงบำเพ็ญพระกุศล เนื่องในวันคล้ายวันมรณภาพ สมเด็จพระมหาธีราจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดชนะสงคราม ครบรอบ เก้า ปี วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารเขตพระนคร โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายสักการะศาลสมเด็จพระบวรราชเจ้า กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ จากนั้นเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถ ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนรสีตรีโลกเชษฐ์ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดเครื่องทองน้อย ถวายสักการะอัฐิและรูปเหมือน สมเด็จพระมหาธีราจารย์ แล้วทรงบำเพ็ญพระกุศล เนื่องในวันคล้ายวันมรณภาพครบรอบ เก้า ปี สมเด็จพระมหาธีราจารย์ นิยมฐานิสโร อดีตเจ้าอาวาสวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร ซึ่งมรณภาพด้วยโรคมะเร็งตับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สิริอายุ แปดสิบแปด ปี พรรษา หกสิบเจ็ด ทั้งนี้ สมเด็จพระมหาธีราจารย์ มีนามเดิมว่านิยมจันทนินทร เป็นบุตรของนายโรงและนางหินจันทนินทร เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อุปสมบทที่วัดพระญาติการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อปี สองพันสี่ ร้อยแปดสิบเจ็ด ได้ศึกษาพระธรรมจนสอบได้นักธรรมชั้นเอกและเปรียญธรรมเก้าประโยค นับเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย มีปฏิปทาและวัดปฏิบัติที่งดงาม ดำรงอยู่ในเมตตาธรรม ได้ปฏิบัติศาสนกิจเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา เคยดำรงตำแหน่งกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลาง คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช และได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เลื่อนสมณศักดิ์มาเป็นลำดับ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระราชาคณะชั้นสุพรรณบัตรที่สมเด็จพระมหาธีราจารย์
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคกลาง และพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี รองประธานอนุกรรมการ พร้อมคณะอนุกรรมการ ไปติดตามการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราที่สำนักงานกปร.กรมพัฒนาที่ดินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พัฒนาพื้นที่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในลักษณะพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ซึ่งจากการดำเนินงานมา สี่สิบ ปี ทำให้พื้นที่ที่เคยเป็นดินทรายกลับมามีความอุดมสมบูรณ์ สามารถปลูกพืชได้หลากหลายชนิด รวมถึงให้ผลผลิตที่ดีขึ้นอีกทั้งมีการศึกษาวิจัยทดลองจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง เรื่อง นำไปขยายผลสู่เกษตรกรได้ ห้าสิบสอง เรื่อง และจัดทำเป็นหลักสูตรฝึกอบรมอาชีพได้ถึง สิบสาม หลักสูตร ตลอดจนนำผลสำเร็จไปขยายผลสู่เกษตรกรในพื้นที่รอบศูนย์ สี่สิบสาม หมู่บ้าน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสาม ครัวเรือน มีรายได้เฉลี่ย หกหมื่น บาทต่อคนต่อปี ทำให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่มั่นคงโดยในแต่ละปีจะมีผู้เข้ารับการอบรมและไปศึกษาดูงานเป็นจำนวนมาก จากนั้นองคมนตรีและคณะไปติดตามสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำโจนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้พิจารณาเกี่ยวกับการจัดหาแหล่งน้ำบริเวณลุ่มน้ำโจนโดยกรมชลประทานได้ดำเนินการเป็นสองส่วน คืองานพัฒนาแหล่งน้ำภายในและภายนอกศูนย์ศึกษาจำนวน สิบ แห่งและงานพัฒนาแหล่งน้ำบริเวณลำห้วยน้ำโจนและลำน้ำสาขาจำนวน ยี่สิบ แห่ง โดยมีการบริหารจัดการน้ำภายในศูนย์ศึกษาในลักษณะอ่างใหญ่เติมอ่างเล็กหรืออ่างพวง ด้วยการผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำที่อยู่ระดับสูงกว่าและมีปริมาณน้ำมาก เติมในอ่างที่อยู่ต่ำลงมาด้วยระบบส่งน้ำ เช่นคลองส่งน้ำหรือท่อส่งน้ำ พร้อมกันนี้ได้ไปเยี่ยมชมแปลงเกษตรของนางวิเชียรปราบพานและนายประสิทธิ์ศรีสงคราม เกษตรกรผู้ใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำลุ่มน้ำโจนที่สอง ซึ่งนำองค์ความรู้จากการอบรมที่ศูนย์ศึกษามาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตน โดยเฉพาะการปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยคอก การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ ส่งผลให้สามารถปลูกพืชผักได้ตลอดทั้งปี
องคมนตรีประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ที่อาคารฝึกอบรมสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนจังหวัดเชียงใหม่ นายจรัญธาดากันสูตรองคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง และพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจากการดำเนินงานมาตลอด ห้าสิบ ปี สามารถนำไปสู่โมเดลพัฒนาพื้นที่สูงด้วยแนวทางการจัดระเบียบการใช้พื้นที่ภายใต้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำอย่างถูกต้องไม่ขัดต่อกฎหมายตามพระราชประสงค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากพื้นที่ดำเนินการลำดับที่ สามสิบเก้า และเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแห่งแรกในรัชกาลปัจจุบัน โดยองคมนตรีได้เน้นการดำเนินงานพัฒนาปัจจัยพื้นฐานพร้อมกับมอบนโยบายการสร้างศูนย์สาธิตการใช้พื้นที่ให้ถูกต้องและจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ในทุกพื้นที่ของโครงการหลวงเพื่อเป็นตัวอย่างแก่เกษตรกรและราษฎรทั่วไปโดยยึดวัตถุประสงค์โครงการหลวงได้แก่รักษาดินและใช้พื้นที่ให้ถูกต้องมีการเพิ่มป่าด้วยไม้โตเร็วไม้ต่างถิ่นผสมผสานด้วยการปลูกกาแฟภายใต้ร่มไม้ใหญ่ตามแนวทางป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างจัดทำฝายชะลอน้ำเพื่อการเกษตรจัดทำแปลงปลูกพืชผักที่เหมาะสมกับพื้นที่สภาพภูมิอากาศและการขนส่งส่วนการไปร่วมประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติดสมัยที่ หกสิบสาม ณ สาธารณรัฐออสเตรียเอกอัครราชทูตปารากวัยประจำกรุงเวียนนาสนใจที่จะส่งผู้แทนเข้ามาศึกษาดูงานในการพัฒนาทางเลือกของโครงการหลวงเพื่อนำรูปแบบไปปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาการปลูกกัญชาและหารือความร่วมมือต่อไป
ประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยวันนี้มีประชาชนจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมกับลงนามถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อประชาชนทุกหมู่เหล่าตลอดจนประทานความช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสและผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันมีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ